ครับ อ่ะก็สวัสดีนะครับ อันนี้ก็มาแกะกล่องส่องพระนะครับ อันนี้ส่งมาจากของพี่มงคลนะครับ ของพี่มงคลนะครับ เบื้องต้นนะครับ กล่องยังไม่ได้ถูกแกะนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไว้นะครับ นะกล่องยังไม่ถูกแกะนะครับ ถ่ายคลิปกันไว้เฉยนะครับ ถ่ายคลิปกันไว้นะครับ อันนี้ส่งพระสมเด็จมานะครับ ของลูกค้าท่านก่อนนั้น สมเด็จมีแต่สมเด็จใหม่นะครับ ท่านนี้ก็ หลักๆน่าจะสะสมพระสมเด็จนะ หลักๆน่าจะสะสมพระสมเด็จนะครับ อันนี้ในกล่องหมดแล้วนะครับ ในกล่องไม่มีแล้วนะครับ จะลองดูนะครับว่าครบหรือเปล่านะครับ จะบอกว่าครบหรือเปล่า <laughs> ต้องครบสิครับ ต้องครบเพราะว่าเพิ่งเปิดนะโอ้โห โอเค ลองดูก่อนนะ ลองดูก่อนนะครับ นี่ผมเรียงทีละอันก่อนนะ แยกผ้าก่อน แยกผ้าก่อน มีพระเหรียญ มีพระเนื้อดินเนื้อผงนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เอ๊สมเด็จอยู่ไหนเนาะ เหมือนไม่มีสมเด็จมาเลยนะครับ เหมือนไม่มีสมเด็จมา ใช่ไหมน่าจะก็ใช่พี่มงคลนะ แต่เหมือนไม่มีสมเด็จมานะครับ อ๋อหรือจะเป็นอยู่ในนี้ เดี๋ยว นี่หลวงพ่อคูณนะครับ อ๋อคิดอ๋อเดี๋ยว ขอดูสมเด็จก่อนแล้วกันนะครับ ขอดูสมเด็จก่อน พระอย่างอื่นเอาพระอย่างอื่นขอไว้ก่อนนะครับ สมเด็จอยู่ไหน มาแค่นี้นะ มาแค่นี้นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นตลับสมเด็จ นะ มีมาแค่นี้นะครับ เป็นสมเด็จ หลวงพ่อคูณนะครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณ นี่ก็ยังไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะ นี่ยังไม่ค่อยเล่นหากันเท่าไหร่นะครับ นี่หลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอดนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้เช่าหานะครับอันนี้หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินเป็นพระดีนะครับพระดีพระแท้นะครับ นี่หลวงพ่อเงินพระดีพระแท้แต่ว่า เป็นพระที่ออกยุคหลังจัดสร้างยุคหลังนะครับเนี่ยถ้าเป็นคราบแบบนี้ลักษณะแบบนี้สร้างยุคหลังนะครับดูง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับ ลองเช็คดูในกลุ่มก็อาจจะมีราคาเล่นหานะครับ ไม่มีนะครับไม่มีนึกว่ามีพระสมเด็จมานะครับ นี่ร9นะครับอันนี้พระแท้อยู่แล้วนะครับพระแท้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เล่นหา ยังไม่ได้สะสมนะครับ นี่เนื้อพระแท้อยู่แล้วนะครับ สมเด็จโตรูปเหมือน อันนี้ได้เป็นพระใหม่นะครับพระใหม่ ออกมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็เป็นพระดีนะครับเป็นพระดีนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สะสมนะครับยังไม่ได้สะสม หลวงพ่อเงินแบบนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับหลวงพ่อเงินแบบนี้ยังไม่ได้เล่นหานะครับ แบบนี้นะครับ เหรียญ เปิดมานึกว่ามีพระสมเด็จนะครับไม่มีนะครับ นี่ หายข้องใจนะเดี๋ยวอันนี้น่าจะหายข้องใจนะครับ นี่คือเหรียญบวมนะครับนี่คือเหรียญบวม เหรียญลักษณะเหรียญบวมนะครับ บางคนบวมยังไงนะครับนี่ดูง่ายๆเลยนะครับเห็นไหม เหรียญบวมนะครับดูไม่ยากนะครับ นี่ไม่ใช่เลยนะครับ โอเคนะครับพี่โอเค นี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อันนี้ถ้าแท้ก็มีราคานะอันนี้ถ้าแท้ก็มีราคานะครับเนี่ย แต่องค์นี้ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ นะดูไม่ยากเลยนะครับพระแท้กับพระไม่แท้ดูไม่ยากเลยครับอันนี้ยังไม่ใช่นะครับ นะ โค้ดลอยนะครับโค้ดลอยข้างบนเลยนะครับองค์นี้ โค้ดไม่จมด้วยนะครับ อันที่ดูแล้วผมจะแยกไว้ทางซ้ายนะครับ อันนี้หลายคนก็มีนะครับแต่ว่า เนี่ย แบบเนี้ยนะครับคือพระที่ ขึ้นมาใหม่นะครับพระที่จะสร้างขึ้นมาใหม่แต่ยังไม่ได้สะสมนะครับ ราคาเล่นหายังไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ก็เป็นพระดีนะครับพระดีนะครับ อันนี้แต่ว่ายังไม่ได้เก็บนะครับอันนี้ผมส่วนตัวยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวผมติดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในตลับนี้มีอะไรดีหรือเปล่านะครับ ขอดูในตลับนี้ก่อน ยังไม่มีองค์ไหนได้ส่องเลย <laughs> ยังไม่มีองค์ไหนได้ส่องเลยนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้เล่นนะอันนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ นี่ก็ ยังไม่ได้สะสมนะอันนี้ยังไม่ได้สะสมนะ รูปหล่อสมเด็จนะครับ อันนี้อาจารย์มั่นอาจารย์ฟั่นนะครับ ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากเหรียญเนี่ยถ้าเป็นพระแท้จะดูไม่ยากนะครับ อันนี้ยังไม่แท้นะยังไม่แท้ นะครับ พระใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่ามีการทำเก๊ขึ้นมานะครับ เหมือนว่า อันนี้ก็ยังไม่ใช่ นี่ไม่มีสมเด็จนะครับไม่มีสมเด็จมาเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับนี่ยังไม่ใช่เลยนะครับ นี่ยังไม่ใช่นะครับ หรือว่าใช่ก็จะเป็นสายเกจินะแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเจตนาของวัดไหนสักที่หนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้เล่นหานะครับยังไม่ได้เล่นหา นี่หลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นไหนเนาะแบบนี้ ใครมีมุมก็จัดไปครับ รูปหล่อ รูปหล่อดูดีนะรูปหล่อดูดีนะครับ รูปหล่อดูดีนะครับ รูปหล่อนี่เก็บได้นะรูปหล่อเก็บได้นะครับเนี่ยรูปหล่อดูดีนะครับเนี่ย สองรูปหล่อดีกว่านะครับขอสองรูปหล่อดีกว่า เดี๋ยวขอกล้องส่องรูปหล่อดีกว่า ซูมเยอะไปซูมเยอะไป ซูมเยอะไปให้เห็นโอเคเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ก่อน นี่รูปหล่อแท้นะครับแท้แบบนี้เป็นพระแท้แต่ว่าที่ไหนนะครับเพราะว่าไม่ได้ถนัดนะครับ นี่เป็นพระแท้นะอย่างเงี้ยเนี่ยดูรูปหล่อแท้ง่ายๆเลยนะครับ เนื้อหานี่ ค่อนข้างจะแท้เลยนะครับแต่ว่าออกที่ไหนนั้น ต้องไป ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สองพระกลางคืนเนาะไม่เหมือนกลางวันนะ ถ้ากลางวันนี่ จะจัดจ้านกว่านี้ สองพระกลางคืน <laughs> จริงๆแล้วนะพระค่อนข้างจะดูง่ายนะครับ จริงๆแล้วพระค่อนข้างจะดูง่ายนะครับ อ้าวใครรู้ที่ครับใครรู้ที่ สวดไปเลยนะครับ นี่นะครับให้ดูชัดๆนะครับ ใครรู้ที่สวดไปเลยครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของพระเบอร์เดี๋ยวขอดูเบอร์เจ้าของพระสิ ใช้กล่องนี้หรือเปล่าเนี่ย 093 436 3100ใครมีมุมครับ พระหล่อ โอเคครับ มีมุมจัดได้นะครับองค์นี้ องค์นี้น่าเก็บครับองค์นี้น่าเก็บ เนี่ย นึกว่าจะมีสมเด็จ ไม่มีสมเด็จเลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ